เหรอครับ
ไอ้กินจะเล่นเล่นแรงกูไม่เนี่ยกูกินข้าวก่อน
ยี่สิบหก
ไม่กิน
เคาน์เตอร์จะไปกินข้าวก่อนด้วยเดี๋ยวเฮียยันเหรอ
ริเวอร์สปอน
อ๋อ
เฮียต้นไม้
อ๋อต้นไม้
เฮียเลื้อนๆน่ะนั่นแหละ
โอ้โห ดูคำจาดิ
เฮียหมาไม่มีขน
โอ้
หมดแล้ว
คนหมวย
มีขนเป็นหย่อมๆแล้วกัน
ตั้งค่าเลยตั้งค่าเลย
เป็นหม่อมใหญ่เลย
อันนี้คนชื่อทีมเล่นประเทศอะไรเหรอครับ
อย่าอย่าอย่าแป๊บนึงอย่าเจ๊
เนี่ยเนี่ยหนึ่งหนึ่งอ่ะไม่เห็นโผล่เลยไหนอ่ะ
ไม่คือหนึ่งหนึ่งกับแกม
เนี่ยก็แดกก็ไปกระสุนอ่ะเนี่ย
เล่นก็ชนะ
เนี่ย
หนึ่งหนึ่งกับแกมใครเล่นก็ชนะ
เนี่ยเนี่ย
ตามเดี๋ยวกูมา
เว้ยมึงหรือเปล่า
เอาใหม่
แค่นั้นแหละ
บวชให้
ไม่ไม่ใช่
ไปยังอ่ะ
เจอกัน
เอาไปเป็นหรอ จะถามว่าพรุ่งนี้เล่นเคาน์เตอร์ไหม
นี่ใครอ่ะแล้วไอจีใครชื่อยี่สิบหก
เฮ้ยอย่ายิงตัวตาย
แกนยูอาร์คิวเนี่ยเหี้ย
พี่อันนี้ไงไอ
ไอ้นะ
จอจอเจ้าจีนเจ้าจีน
แฟนในแกมแฟนในแกม
นี่ไงนี่ไง
แฟนในแกม
นี่ไง
แฟนในแฟนในแกม
นี่ไงนี่ไงนี่ไงทีมนี่ไงทีม สองศูนย์แล้วนะสองศูนย์แล้วนะสองศูนย์แล้วนะ
สองศูนย์สิบสามเกมสิบสามเกม
จากสิบสามศูนย์เนาะ
แกมคือมึงมึงรังแกพี่กู
เนี่ยนะพี่ทีมสามหัวแล้วนะ
แกมคือมึงรังแกพี่กูเหรอ
ไอ้ไม้หยุดเรือนดิ
เออไม่หยุดเลยอ่ะ
ไปกันได้วะเหี้ย
บ๊ายบาย
ทีม
เฮ้ยโดนยิงตัวตายอ่ะยิงตัวตาย
โอ้ผมก็ยิงหัวไปแล้ว ไม่รู้มันตายหมดอ่ะกระสุนนะถ้าโดนอ่ะ
ได้
มันไม่เท่ไงแกมึงอัดตัวมันเท่ที่ไหน
ไม่ไม่ได้อัดตัวเมื่อกี้อัดหัวก่อนแล้วกระสุนมันเด้งไปโดนตัว เนี่ยก็เนี่ยก็หัวไงก็เนี่ยหัวเนี่ยวันแท็บเนี่ย
ไอแกมสลับฟังแกมสลับฟัง
เอาเราฟังโอเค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 เอาไปอยู่ฝั่งนี้มาอยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้
บวชให้ให้หน่อย
ไหนอะอยู่ไหนอะไม่เห็นโผล่เลยเช็คก่อนเช็คก่อนไหนเช็คก่อนโอเคโอเคไหนอะ
ไอ้เหี้ยแม่งโดดหยองหยองกันอยู่
ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
อุ้ย
ดีครับครับ
คม
ไม่เท่าไหร่
โอ้โหห้าหนึ่งห้าหนึ่งห้าหนึ่งจะสลับฝั่งไหมจะสลับฝั่งไหมหรือว่าจะอยู่ที่เดิม
สลับสลับสลับ
โอเคโอเค
ว่าจริงก็ร้องหนีเฮีย
โอเคโอเคโอเคอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยเขาเริ่มมาแล้วว่ะ
นี่
เขาเริ่มมาแล้วเขาเริ่มมาแล้ว
โดนมังกรไป
สลับนะสลับนะ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว ไหนอ่ะ
นี่ปอก
อ๋อยังอยู่
นี่ปอก พี่โฟกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คิดถึงยัง ผมคิดถึงพี่ยัง
พี่โฟดูผมให้ผมให้เม็ดเดียวดูนะผมให้เม็ดเดียวดูนะ
อะไรนะพี่
อุ้ยเกินปุยมุ้ย
ใช่ถ้าผมว่าจริงอ่ะไม่หรอกไม่สลับฝั่งแล้วพี่ขี้เกียจ
ไอ้แกมึงไม่ต้องพูดอะไรทั้งสิ้นอ่ะ
ไม่ไหมมึงยังไม่เคยชนะกูเลยอย่าพูดเถอะ
ไม่คือไอ้เหี้ยมึงโกงอ่ะเอาอะไรไปสู้อ่ะ
โกงเหี้ยอะไรหลายสัตว์ แกกูอ่ะ
คือกูไม่พูดอะไรอะไรของมึงคือแบบพอกูยิงได้แล้วมึงไม่ลงไง
เนี่ย
พอมึงยิงได้มึงลง
เนี่ยเจ็ดสามแล้วไงเนี่ยลูกพี่มึงอ่ะลูกพี่มึงกูกดอยู่เนี่ยไหม
เฮ้ย
ลูกพี่
ปากดีแล้วเหรอ
ลูกพี่มึงกูกดอยู่เนี่ย ลูกพี่มึงกูกดอยู่เจ็ดสามเนี่ยกดหัวปุ๊กปุ๊กปุ๊กเนี่ย
อ่อนให้มึงอยู่ไงพี่กูคืออ่อนให้มึงอยู่ไง
โอเค
มึงไม่รู้ตัวเหรอเนี่ยว่าอยากให้มึงเหลือไงเขาเห็นมึงเป็นน้องไง
เนี่ยนะ
มึงเป็นน้องออก
เนี่ยนะแปดสามนะ แปดสามนะแปดสามนะ
Last round in the
แปดสามนะ
We lose everything after.
เดี๋ยวต่อให้จ้าเชอรีฟเลยเดี๋ยวต่อให้จ้าเชอรีฟเลย
ใช่ไหมพี่
เนี่ย
เฮ้ยยิงก็ตายยิงก็ตาย
เชอรีฟเนี่ยนัดหนึ่งเข้าหัวเนี่ยนัดสองเข้าตัวเนี่ย
ลูก
เชอรีฟเนี่ย
Switching sides.
I hate to say it, but probably best.
เนี่ยปืนวันแท็บเนี่ยปืนวันแท็บเนี่ย
So, uh, what's the plan?
มันแทบใส่มึงอ่ะ
ปืนวันแท็บเนี่ยปืนเนี่ย
มันแทบใส่มึงอ่ะ
วันแท็บกันเนี่ยวันแท็บเนี่ย
แป๊บนึงแก
พี่โฟดูเดี๋ยวผมให้เม็ดเดียว
มา
เนี่ย
เฮ้ย
วันแท็บอ่ะ นัดเดียวที่หัว
เอามาวัน
เดี๋ยวทอบอมไปวันแท็บเลยแต่ใช้มีดเลย เนี่ย มันจะแพ้ยังไงอ่ะแกมยิงอย่างนี้จะแพ้ยังไง
เปลี่ยนเป้าก่อนเปลี่ยนเป้า
แกมยิงอย่างนี้จะแพ้ยังไงอะแกม
เปลี่ยนเป้าก่อน
แกมเลิกยิงได้แล้วพี่พี่เขาสู้ไม่ไหวแล้วแกม
มึงมาแกมกูเปลี่ยนเป้า
พี่โฟกดูนะนัดเดียว
They talk about my one tap.
อิมบอท
จะไปแพ้ได้ยังไงถ้าแกมยิงแบบนี้อ่ะ
อิมบอท
They're desperate. Here.
โนอิมบอท
จะแพ้ได้ยังไงเรา
ในนั้นมันลงอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยนั้นเล่นเอฟเฟกต์อยู่
ดูมา
โอ้โหเหลี่ยมอ่ะต้องเหลี่ยมอ่ะ ต้องเหลี่ยมอ่ะ
มามา
โอ้ย
เนี่ย
ตรงนั้นเลย
ตายว่ะยิงตัวตาย
เนี่ยหัวเนี่ยเห็นไหมหัวเนี่ยกดปุ้ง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 เนี่ยเอาอีกตามไหมล่ะเอาอีกตามไหมล่ะ
มาดิ
ได้ได้ได้